โอ้
คุณครับ
โอ้
เป็นไรไหม
ขอโทษนะคะคือฉัน
นั่งก่อนครับ
รู้สึกหน้ามืด
ผมเรียกหมอให้ไหมครับ
ไม่ฉันแค่น้ำตาลในเลือดต่ำแล้วมั้งรบกวนคุณช่วยหาเครื่องดื่มอะไรหวานๆอย่างน้ำผลไม้ก็ได้
ได้เลยครับ
ค่ะขอบคุณ โอ้โทษทีนะคะขอโทษที
คนอเมริกันเหรอ
ค่ะ
ไม่ได้มากับสื่อเหรอครับ
เปล่าค่ะ
พื้นที่ตรงนี้เข้าไม่ได้นะครับ
ฉันขอโทษค่ะคือฉันหน้ามืดมากก็เลย ฉันไปละขอโทษที
เดี๋ยวก่อนครับ คุณลืมน้ำผลไม้
ขอบคุณ
Если не придет, то в 15:00. Что происходит? Что случилось? Товарищ Карпов, что с вами? Что с вами? Вам плохо, что ли? Вам плохо?
Да. Подождите меня одну минуту, я ничего не понимаю.
Кто это сделал? Кто был рядом с ним? Перекрыть все выходы. Беременная женщина спускается вниз по лифте. Задержать ее.